สวัสดีครับ สวัสดีครับกับผมจ่านาทพระภูธรศิษย์ท่าซุงครับ วันนี้ผมบอกเลยว่า เป็นชุดที่ ยิ่งใหญ่มากๆ เป็นชุดที่พิเศษสุดๆ เป็นสุดยอดพระผงอันดับหนึ่งของวัดท่าซุงนะครับ เป็นสุดยอดพระผงมหาราบของวัดท่าซุงที่ ลูกศิษย์ทุกคนนะครับ ต้องการบูชานะครับ และผมบอกเลยว่าหายาก ปัจจุบันมีราคาเช่าหาบูชากัน ในระดับที่หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นทั้งนั้นเลย หลายๆหมื่นเลย แต่วันนี้ ผม มีมาให้แบ่งปันครับ เป็นชุดที่ผม จะบอกว่า เอามาจากกุรุที่ ที่ตัวเองเก็บไว้นะ จริงๆไม่อยาก เอาออกมาเลย อยากจะเก็บไว้ตามที่หลวงพ่อบอกนะครับ เพราะว่า อนาคตจะแพงไปเรื่อยๆนะครับ ราคาแต่ละองค์แพงมากๆ แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้ผมอยากนำมาแบ่งปันให้กับ ลูกศิษย์ของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ของ จ่านาทพระพุทธศิษย์ท่าซุงนะครับ นี่คือพระคำข้าวรุ่นหนึ่งครับ พระคำข้าวรุ่นหนึ่งครับผม จำนวนการสร้างแค่หนึ่งแสนองค์ แค่หนึ่งแสนองค์นะครับ รุ่นนี้ พุทธาภิเษก ยี่สิบเจ็ด มีนาปีสามสามครับ หมดตั้งแต่สมัยหลวงพ่อเลยครับ รุ่นหนึ่งนะครับ นี่คือพิมพ์นิยมสุดของพระคำข้าวรุ่นหนึ่งนะครับ แขนจุดบัวหลายจุดนะครับ คุณสังเกตตรงบัวเห็นไหม หลายจุดเห็นไหม นี่คือพระคำข้าวรุ่นหนึ่งนะครับ นี่คือสุดยอดมวลสาร ชุดแรกเลยนะครับ ของพระคำข้าวนะครับ ดูด้านหลัง อือหือ คมลึก องค์นี้พิเศษด้วยมีเกศาเห็นไหม คุณเห็นไหม นี่เกศานะครับ แท้ๆนะครับ อื้อหือ สวยมากๆ ให้ดูให้ดูนะ อันนี้คือ พิมพ์แขนจุดบัวหลายจุดนะครับ แต่ละองค์นะดูนะ ผมมี อยู่แปดองค์นะครับ ผมบอกเลยว่า พระคำข้าวรุ่นหนึ่งเนี่ย สุดยอดพระมหาลาภอยู่แล้ว ลูกศิษย์บูชาไปนะครับ สวดควบคู่กับคาถาเงินล้านนะครับ เห็นผลกันมา นักต่อนักแล้วนะครับ นี่คือ ลักษณะของความข้าวรุ่นหนึ่งนะครับ จะเป็นอย่างนี้เลย เนี่ยพิมพ์แขนจุดบัวหลายจุดนะครับ มีแค่หนึ่งแสนองค์นะครับ จริงๆคือทุกบล็อกมีแค่หนึ่งแสนองค์นะครับ ด้านหลังตรงข้อศอกซ้ายจะไม่มีติ่งเนื้อเห็นไหม ลักษณะพระก็คือเป็นพระรุ่นหนึ่งนะ กดลึกคมชัด พระได้มาได้มาตรฐานของพิมพ์นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ นี่แขนจุดบัวหลายจุดทั้งหมดเลยนะครับ นี่ผมให้ดูทีละองค์ก่อน ผมบอกเลยว่านี่คือเดิมๆทั้งนั้นนะครับเดิมๆทั้งนั้น สวยอย่างนี้คือสวยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าแบบนี้คือสวย และ เป็นพิมพ์นิยมที่สุดของพระคำข้าวรุ่นหนึ่ง คือพิมพ์แขนจุดบัวหลายจุดนะครับ เห็นไหมแขนจุดบัวหลายจุด ให้ดูทีละองค์จนครบแปดองค์นะ คุณดูดิ หน้าพระเนี่ยโอ้โหแต่ละองค์นี้ยิ้มแย้มแจ่มใส แขนจุดบัวหลายจุดนะครับแขนจุดบัวหลายจุด ด้านหลังเห็นไหมลึก สวย สวยมากๆสวยมากๆสวยเลยผมบอกเลยแต่ละองค์สวยมาก รุ่นหนึ่งแขนจุดบัวหลายจุดนะครับ เสน่ห์ จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับมองแล้วรู้สึกสบายตาสบายใจนะครับ คุณอย่าลืมว่าพระของหลวงพ่อนะครับทุกองค์นะครับมีเทวดาประจำองค์หนึ่งองค์นะครับ นี่พระข้าวรุ่นหนึ่งนะครับ พิมพ์นิยมสุดนะครับแขนจุดบัวหลายจุด อันนี้ผมนำมาแบ่งปันให้นะครับวันนี้ในราคาที่ไม่แพงนะครับ นี่จะครบแล้วอ่ะ ให้ดูสององค์พร้อมกันเลย เห็นไหมสวยไหมอ่ะอันนี้คือนิยมสุดสวยสุดจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวมาพูดราคาให้ฟัง ต่อมา นี่ พระข้าวรุ่นหนึ่งครับ พิมพ์แขนจุดบัวจุดเดียวครับสังเกตตรงบัวเห็นไหม จะมีจุดเดียว อาจจะเปรียบเทียบนิดนึง อันนี้บัวหลายจุดเห็นไหม อันนี้บัวจุดเดียว บัวจุดเดียว จะมีราคาเบาลงมากว่านิดนึงแต่ถ้าเกิดสภาพบัวจุดเดียวสวยๆ ก็สามารถ เทียบราคาบัวหลายจุดพิมพ์นิยมได้หรือเผลอๆทะลุข้ามไปเลย หลายๆหลายหมื่นเลย อันนี้คือบัวจุดเดียวทั้งหมดนะครับบัวจุดเดียวทั้งหมดที่ผมมี ตอนนี้นะ อันนี้คือ สวยสวยของบัวจุดเดียวนะต้องบอกก่อนว่านี่แบบนี้คือสวยของบัวจุดเดียวนะ สวยแบบบัวจุดเดียวอ่ะอันนี้องค์ที่สี่ เห็นไหมนี่คือบล็อกสายฝนด้วย คุณเห็นเป็นเส้นๆไหม เส้นๆอ่าตรงด้านด้านพระด้านด้านทางด้านซ้ายพระด้านบนของพระใกล้ๆยัน นี่คือเขาเรียกบล็อกสายฝนนะครับ จะมีเป็นเส้นๆๆอันนี้บล็อกนิยมมากๆเลยนะครับ ลูกศิษย์ชอบนะครับลูกศิษย์แต่ละคนชอบที่เก็บพระ สวยคมชัด แล้วก็นี่ครับ แบบนี้ บัวจุดเดียวครับพร้อมเข้ารุ่นหนึ่งแขนจุดบัวจุดเดียวครับ แบบนี้อ่าสวยน้อยลงมาหน่อยแต่มันก็ไม่น้อยนะคุณดูดิสวยไหม คมชัดกดลึกรุ่นหนึ่งจะเป็นอย่างนี้นะครับรุ่นหนึ่งจะเป็นอย่างนี้นะครับ รุ่นสองจะลึกน้อยกว่านะครับและพระจะมีขนาด ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ คุณดูสภาพสิ นี่คือขนาดสวยน้อยแล้วนะนี่ผมตีเป็นสวยน้อยนะ เพราะว่าพระด้านหน้าโดนมานิดนึง นี่เกิดจากการกดบล็อกกดพิมพ์ทั้งนั้นนะครับ เนี่ย สวยน้อยนะเห็นไหมบล็อกสายฝนด้วย อันนี้ก็เกิดจากการเก็บ แต่ดูด้านหลังดิ โอ้โห สวย สวยทั้งนั้นเลย ทีนี้ จะมาบอกว่าแบบนี้คือนิยมสุดของพระคำข้าวรุ่นหนึ่ง คือพิมพ์แขนจุดบัวหลายจุดนะครับ โอ้เขาเช่าหากัน หมื่นห้า หมื่นหก สองหมื่นนะครับ มีหมดนะครับ วันนี้ผมแบ่งให้ราคาพิเศษ แบบนี้จากหมื่นห้า หมื่นหก ผมไม่ขายครับ
ใครชอบพระเกรดสี่พระสวยแชมป์ราคาไม่แพง ทักมาหาผมนะครับผม
พิมพ์นิยมสุดของพระคำข้าวรุ่นหนึ่ง การันตีแท้สากลตลอดชีพครับ ส่งได้ทุกที่โต๊ะประกวดทุกที่ แบบนี้คือทุกองค์นะครับ เว้นแต่ว่าองค์นี้
องค์นี้มีเกศาหลวงพ่อนะครับ ราคาจะขยับมาอีกนิดนึงนะครับ ไม่แพงนะครับ ไม่แพง
องค์นี้คือเกศาหลวงพ่อยาวมาก คุณลองสังเกตดู หายากนะครับ ที่พระหลวงพ่อจะมีเกศายาวแบบนี้ให้เห็นชัดเจนนะครับ และยิ่งพระข้าวรุ่นแรกด้วย ผมบอกเลยว่า หายาก หายาก เนี่ยคุณดูดิ สวยมาก พิมพ์นิยมสุดนะครับ จากหมื่นห้า หมื่นหก สองหมื่น ผมไม่ขายครับ ผมแบ่งให้กับคนที่อยากบูชาพระสวยแชมป์ พระสวยๆ และพระนิยมสุดของพระข้าวรุ่นแรก บูชาองค์เดียวจบครับ ไม่ต้องไปคอยคว้าที่ไหนแล้ว มีแค่นี้เท่านั้นนะ <laughs> ผมมีแค่แปดองค์นะครับ ของพิมพ์นิยมท็อปสุดนะครับ มีเท่านี้จริงๆ หมดแล้วหมดเลยนะครับ มีแค่แปดองค์นะครับ มีแค่แปดองค์เท่านั้นนะครับ พระคำข้าวรุ่นหนึ่งนะครับ แขนจุดบัวหลายจุดนะครับ ท็อปสุดของสุดยอดพระผงนะครับ จะบอกว่าเป็นจักรพรรดิพระผงก็ได้นะ แบบนี้นะครับ แขนจุดบัวจุดเดียวนะ เขาขายกันอยู่หมื่นสอง ผมไม่ขายครับ
ผมแบ่งให้ในราคาพิเศษกว่านั้นครับ บอกได้เลยว่าเบามากๆเลยครับ
พระคำข้าวรุ่นหนึ่ง แขนจุดบัวจุดเดียว สวยๆแบบนี้เลยนะ นี่คือพระสวยนะ ผมบอกเลยว่า อย่างนี้คือสวย แล้วแต่คนจะชอบว่าจะเป็นพิมพ์แขนจุดบัวจุดเดียวหรือแขนจุดบัวหลายจุด แต่แบบนี้คือสวยเลย สวยเลยของแขนจุดบัวจุดเดียว มีแค่สี่องค์นะครับ ของพิมพ์แขนจุดบัวจุดเดียว พระสวยบางทีเราก็ต้องสู้ราคาครับ และสุดท้ายครับชุดนี้ อันนี้จะแบ่งให้พิเศษเลย มีแค่สามองค์เท่านั้น อ่ะ ผมให้ดูก่อน นี่คือพิมพ์แขนจุดบัวจุดเดียว แต่มีสภาพพระตามที่เห็นก็คือเกิดจากการเก็บบ้าง เกิดจากการกดบล็อกกดพิมพ์บ้างนะ แต่ทุกองค์คือสวยนะ ผมบอกเลยสวยมาก สวยๆ แบบนี้ ถ้าเขาขายจริงๆก็ต้องมี เก้าพันอัพอะ ถึงหมื่นอะ เป็นไปได้หมด แต่ผมไม่ขายครับ
ผมแบ่งให้ในราคาที่คุณสามารถจับต้องได้และหาที่ไหนไม่ได้เลยครับ
มีแค่สามองค์นะครับ แบบนี้ หายากนะ ผมบอกเลยหายาก ดูหลังดิ ดูดิ สวยมาก สวยจริงๆ นี่ถ้าเป็นคนอื่นนี่อย่างน้อยก็ต้องขาย เก้าพัน อ่ะ ผมว่านะ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมอยากแบ่งให้กับ ผู้ที่ศรัทธานะครับ ในพระของหลวงพ่อหรือไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มาใหม่หรือว่าผู้ที่บูชาอยู่แล้วนะครับ อยากให้ท่านได้ บูชาพระ แล้วก็ ต้องบอกว่า พุทธคุณของพระข้าวรุ่นหนึ่งนี่คือที่สุดแล้ว แต่ละคนที่บูชาจากผมไปเนี่ย เขามีประสบการณ์แปลกๆในชีวิตมากมายครับ บางคนถูกหวย สองสามงวดติดละ อันนี้เป็นเรื่องของความศรัทธานะครับ ต้องบอกก่อนว่า คุณบูชาไปแล้ว คุณอาราธนาเช้าเย็นนะครับ เกิดผลครับ แต่ถ้าคุณบูชาไปแล้วไม่ไหว้เลย ก็เหมือนเอาก้อนหินไปแขวนคอนะครับ หลวงพ่อว่าไว้นะครับ ขอให้บูชาด้วยใจจริงนะครับ ทุกอย่างนะครับ ศรัทธานะครับ แล้วก็ปฏิบัติจริงนะครับ ยึดวัตถุมงคลดีกว่า ยึดวัตถุประมงคลนะครับ สามชุดนี้เท่านั้นนะครับ มีแค่นี้เท่านั้นนะ ไม่มีแล้ว บอกเลยว่า แบบนี้จะหาราคานี้ยากแล้ว ยากแล้วจริงๆ ยากมากๆ สุดยอดพระผงอันดับหนึ่ง แชมป์แชมป์อย่างนี้เนี่ย สวยเลย แขนจุดบัวหลายจุด คมชัดเป๊ะ ยันครบ ดูด้านหลังกดลึก เห็นหน้าตา โอ้โห นี่คือสวยแล้ว คุณบูชาแบบนี้คุณแขวนนี่ เขาเห็นนะ โอ้โห คุณไม่ต้องกลัวเลย เขารู้เลยว่าคุณเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อแล้ว อืม เป็นลูกศิษย์ ที่แบบว่า เออ ชอบพระสวยด้วย จักรพรรดิพระผง วัดท่าซุง ที่สุด ที่สุดจริง คำข้าวรุ่นหนึ่งนี่คือ น้อยคนที่จะมีนะครับ เพราะว่าของเก๊เต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ เช่าหาบูชากับใครต้อง มั่นใจนิดหนึ่ง แล้วก็ให้เขาการันตีนะ แต่ผมการันตีทุกองค์นะครับ แท้สากลตลอดชีพ และ ที่สำคัญ ออกใบเซอร์ได้ทุกที่นะครับ พระสภาพนี้คนรับบูชาพระที่เห็นปุ๊บรู้เลย แท้หรือไม่แท้ ไม่ต้อง ไม่ต้องส่องก็รู้อะ แท้ตาเปล่า แบบนี้เขาเรียกแท้ปะตาเปล่าเลย เห็นเลย แท้หรือไม่แท้เนี่ย ใครชอบนะครับ ทักมานะครับ แล้วก็สามองค์สุดท้ายนี้ จาก เก้าพัน หมื่นหนึ่งผมไม่ขายอ่ะ
ผมแบ่งให้ราคาเบากว่านั้นมากๆสำหรับผู้ที่ศรัทธานะครับ
ใครชอบทักมาหาผมนะ มีแค่นี้นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะ ผมบอกเลยว่ายังมีลูกศิษย์หลายๆท่านนะครับ ที่ชอบพระแชมป์สวยแชมป์แบบนี้ แล้วก็พระคำข้าวรุ่นหนึ่งที่เป็น limited จริงๆ เพราะมีน้อยแค่หนึ่งแสนองค์ ลูกศิษย์หลวงพ่อมีกี่ล้านคนน่ะ คุณคิดดูแล้วกัน แต่มีพระคำข้าวรุ่นแรกแค่หนึ่งแสนองค์อ่ะ คุณไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าทำไมราคาถึงเป็นหลักหมื่นหลายๆหมื่น สวยๆนี่ห้าหมื่นนะครับ ผมบอกเลยพระคำข้าวรุ่นแรกสวยๆหลายๆหมื่นเลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านใดชอบพระสวยแชมป์ พระที่เป็น limited มีแค่หนึ่งแสนองค์ และเป็นสุดยอดพระผงมหาลาภของวัดท่าซุง พระข้าวรุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่งคือรุ่นแรก ศักดิ์ศรีรุ่นแรกไม่เคยเป็นสองรองใคร ติดต่อผมมานะครับ จ่านาทพระพุทธศิษย์ท่าซุงนะครับ ผมมีไลน์ทิ้งไว้แล้วที่หน้า YouTube นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ